เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Clover Retribution ครับผม วันนี้ครับผมตื่นมาด้วยความสดใสนะ เพราะเป็นเช้าที่ผมรออัปเดตนะ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ เล่นตัว Discord เนี่ยไถดูว่าเอ้ยวันนี้คนใน Discord ผมคุยอะไรกันบ้าง คือถ้ามีอะไรเนี่ยผมก็จะเข้าไปตอบเข้าไปแชทปกติเลยนะ แต่วันนี้ครับนี่ผมจะให้ดู มีน้องคนหนึ่งนะครับ แท็กชื่อผมมานะ น้อง ต่อตูหรือเปล่า <laughs> นะสักอย่างนะอ่านผิดขออภัยนะครับเขาแท็กมาว่ารหัสไปรีวิวบอนะครับ เท่าที่ดูจากรูปเนี่ยน่าจะเป็นตัวกิมมัวสายฟ้าสี่แฉกนะ ผมก็โอ้โหดีใจมากๆนะครับ หลังจากที่หารหัสรีวิวอยู่นานนะ ก็มีคนส่งรหัสเข้ามาให้รีวิวอีกแล้วนะนี่เลยผมก็ทักเข้าไปอย่างเร็วเลยนะครับ นี่เลย นะก็คุยอะไรกันเรียบร้อยนะครับ คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมเชิญน้องสโนมาเป็นกระสอบทรายให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนะเดี๋ยวเราจะเริ่ม test damage กันเลยก็แล้วกันนะแต่ว่าตรงนี้น้องเขาฝากมาบอกว่า พี่ครับผมเล่นเป็นสาย M1 เอาไว้อยู่นะ งั้นก็ดีเลยนะครับ แล้วก็น้องเขาบอกว่าสามารถใช้ Robux ที่เหลือเนี่ย ให้ผม reroll เปลี่ยนเป็น INT ให้ all INT หมดให้ได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะ test 2รอบนะครับ จะเป็นสาย Strength 1รอบนะครับ แล้วก็จะเป็น all intelligence 1รอบนะ โอเคไหมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ ตัว Thunder God นะครับที่เป็น skill ของกิมมัวสี่แฉกนะครับ นี่เลย โอ้โห มันเท่จริงนะสมุดสี่แฉกอยากจะมีเขาสักครั้งจริงๆนะ ส่วน skill สายฟ้าเนี่ย ปัจจุบันจะมีแค่2 skill นะครับ ไม่รวมของ4แฉกนะ แล้วก็ skill ที่3เนี่ย น่าจะตามมาในอัปเดตเร็วๆนี้ เพราะว่าเห็นใน sneak peek กันแล้วที่ผมเคยให้ดูไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม test damage กันก่อนนะ ก่อนอัพกับหลังอัพแล้วกัน จะได้รู้กันด้วยว่า damage ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดีไหม ดีอยู่แล้วแหละผมรู้ โอเค เราจะมาดู skill แรกกันเลยนะครับ Lightning Strike นะครับ ไปเยี่ยงโอ้โหโคตรเบา20เท่าไหร่เองเมื่อกี้ 22.5 ป่ะ ดูไม่ชัดอ่ะ ขออีกที
ผมจาก627เหลือ604อ่ะ
627 610ประมาณ เอ้ยรอบนี้45ว่ะเอ้าเดี๋ยวทำไมมันแรงขึ้นนะ เอ๊มันต้องมีอีกรอบหนึ่งขออีกรอบขออีกรอบ ไปเยี่ยงเอาแล้วเนี่ยเหลือ 22.5 คือยังไงเมื่อกี้ติดคลีเหรอ โอ้ skill เวทก็ติด cri ได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ อ่ะ damage base damage คือ 22.5 นะครับไม่ติด cri นะโอเคเราจดไว้ก่อนนี่เราผมจดใส่แชทเลย 2.5 skill แรกนะครับต่อมา Lightning อะไรเนี่ย อะไรคัสวะคลีคัสเหรอสักอย่างแล้วกันนะ มาดูกัน ผิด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 กดผิด <laughs> เอาใหม่มา1 2 3อู้ก็เยอะนะก็แรงนะแต่มันเป็น damage รัวดิ แต่ตกดอกละ2ดอกละ3อุ้ยแต่ค่อนข้างรีไวใช้ได้เลยนะ อุ้ยเล่นเป็นสายสแปมได้อยู่นะครับสายฟ้าเนี่ย
ผมตีได้ปะพี่ลอง skill ใหม่ผมตีได้ปะ
เอาได้
มันทับเหรอ
ว่ามันกระตุกไหมเอานะ1 2 3ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ก็ไม่แรงมากครับเราไม่ได้เล่นสายเวทเนาะ ต่อมา skill สุดท้ายแล้ว Thunder God นะครับกดเลยแล้วกัน นี่
โอ้
มันชักอาวุธอ๋อชักอาวุธไม่ได้นะ อ๋อมันเป็นโหมดของมันเลยเว้ยมันชักอาวุธไม่ได้
อ้าวหายเลย
เนี่ย ชักมาหายเลย อ๋อแต่กดเปิดใหม่ได้เลย แต่ถ้าชักอาวุธมาหายเนี่ยเมื่อกี้ผมกดตัว R เพื่อชักอาวุธออกหายนะครับ ก็คือเป็นโหมดของเขาไปเลยก็คือบังคับเล่นหมัด ดอกละ5ตรงนี้น่าจะเป็น damage เวททั้งหมดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย
เออ มันเคลือบเวทอ่ะ
ผมต้องบอกก่อนถ้าเป็นหมัดล้วนๆเนี่ยเห็นป่ะดอกละ22นะครับอันนี้คือสาย strength แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโหมดแล้วคุณตีสดเนี่ยมันจะเหลือแค่ดอกละนี่เองเห็นป่ะ9 10แล้วก็7เนี่ยได้แค่นี้ครับแต่วิ่งไวมากครับเนี่ยดูดิคล่องแบบความคล่องตัวสูงมาก ผมคิดว่าเป็นสายที่ M1 น่าจะมันน่าดู นะแถมใช้ skill ได้ด้วยปกติเลยนะครับแต่จะกิน mana ชนิดที่เรียกได้ว่า มิดหลอดอะคือหมดอะ นะครับ มิดหลอดเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือเป็นสาย M1 ที่น่าเล่นเลยว่ะ โห อย่างนี้สายฟ้าจะ meta ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันเล่น skill ได้ด้วย แถมเล่น M1 ได้อีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองรีกันนะ ว่าตัว damage เขาจะจัดจ้านมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับ รีเลยนะ เจ้าของ ID เหลือ 100 Robux ให้เขาไปหาซื้อทรงผมมาใส่นะ หัวจะได้ไม่โล้นนะครับ
เออ
รีเลย มา
ปลูกผมให้เขาหน่อย
ได้มา 92 point หรอ จริงๆก็อยากจะแบ่งไปลงเลือดให้หน่อย เพราะว่าถ้าเขาไม่อัพ con เลยเนี่ย mana มันจะน้อย มันจะแปลงร่างได้แป๊บเดียว ต่อให้คุณแรงอ่ะ คุณก็แปลงร่างได้แป๊บเดียว
อ่า
ยังไงดี
ต้องมีเผ่าดีๆด้วย
เอาไปสัก 50 ก่อนไหม เอาไปสัก 50 ก่อน แต่ขอดู damage ทีละนิดแล้วกันนะครับ อ่ะ เริ่มจาก 50 มาดู skill 2 กัน เท่าไหร่อ่ะ มองไม่ชัดเลยเมื่อกี้ ขออีกที 31 จาก 22.5 เพิ่มมา 8 เองนะดูดิ เห็นปะ ผมถึงบอกไงว่า สายเวทเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างเสียเปรียบระดับหนึ่งนะ เพราะว่าต่อให้คุณเสียแต้มอัพเยอะแค่ไหนอะ damage คือมันขึ้นนิดเดียว ต่างกับ M1 ที่คุณอัพเยอะคือคุณได้เยอะนะครับ M1 ถึงผมถึงบอกไงว่ามันคุ้มกว่า อ่ะ มาดูนี่กัน
ติดสถานะด้วย
อ่ะ อันนี้เพิ่มมาเห็นได้ชัดอยู่ อันนี้แรงอยู่ อันนี้แรงขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลย นะ ก็ถือว่าโอเค แต่ผมสนใจนี่ดีกว่า Thunder God นะ เอ๊ะ อุ้ย เพิ่มไป 19 เลย อุ้ย M1 เก่งเลยครับ เก่งเลยตัวนี้
อย่าวิ่งเร็วด้วยนะ
เออ จริง เฮ้ย เก่ง เก่งไปเลย เก่งไปเลย โอเค
วิ่งตามไล่ตบอ่ะ
เออ จริงจริงจริงเอ้ย ผมว่านี่อาจจะ meta แล้วว่ะ เอาว่ะ ใครบอกมืดเก่ง มึงมาเจอสายฟ้าสี่แฉกก่อน <laughs> อย่างเฮี้ยเลย เฮ้ย งั้นเดี๋ยวขออัพเพิ่มก่อน อัพ status เพิ่มหน่อยดีกว่า เอาสัก อันนี้ผมขออนุญาตเลยนะผมขออนุญาตตามใจตัวเองเลยนะครับ
กินหา หากินเลย
เจ้าของ ID นะ ขออนุญาตตามใจตัวเองก่อนนะ ถ้าผมจะเล่น base damage ปกติเนี่ยนะ ถ้าเอาแบบไม่น่าเกลียดจนเกินไป ผมอยากจะให้ INT เนี่ย มีสัก 70 ก็พอละนะครับ INT เนี่ย เอ้ย ก็เฮียละเพิ่มอีก 20 เออ นะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคุณแบ่งไปอัพเลือดจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะ ผมลงเลือดไปสัก 22 นะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราลอง showcase PVP เลยแล้วกันนะ ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าแรงจริงคุ้มจริงนะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้รอ mana เขาเด้งแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม PVP จริงกันเลยนะครับ ว่าสายฟ้าจะเก่งมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจใน step M1 ผมระดับหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าสู้กับมืดแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ว่ามันจะสู้ไหวไหมมา เอาเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับผม ไปน้อง ไหวป่ะเฮ้ย อุ้ยเมื่อกี้ผมกดไปแล้ว โอ้โหกูไส้แตกมั่นใจ ไม่ไหวแล้วต้องเปิดแล้วล่ะ เฮ้ยยังไง อุ้ยไอ้เหี้ยมือก็เหี้ยเกิน เฮ้ยแต่มันคล่องตัวแบบโคตรๆเลยโอ้โหนะมึงสับส่วนกูอย่างนี้เลยเหรอถามจริง ว่าแต่มันวิ่งเร็วดีว่ะชอบว่ะ ดูดิผิวมากเลยถ้าจริงนะไม่เล่นติด skill นะ แล้วก็เล่นแค่ M1 น่ะผมว่าสู้ได้ครับ แต่หมดแล้วตอนนี้เราหมดแล้ว
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาน้ำหมด
<laughs>
นี่แหละผมถึงให้เขาผมถึงลงคอนไว้ให้เขานะ ไม่งั้นมันเปิดได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย มาดิ ยังก่อนไอ้หนุ่ม โอ้โหเรียบร้อยว่ะ
นี่ครับมาน้ำหมดครับ
ยังไม่ชินมือเดี๋ยวขอใหม่ก่อนขออีกสักยกขออีกสักยกมา ไอ้บ้าเอ้ย นะใช้มะนาวเปลืองไปหน่อย เอ้ยเก่งนะเนี่ยถ้าเกิดเจ้าของไอดีเขามี เขาสุ่มได้ เทรสแล้วกัน เมื่อวานต้องกราบขออภัยเลยนะไปอ่านไทออลนะมีคนบอกคันมืออยากตีปาก <laughs> ขอโทษขอโทษอ่านว่าเทรสนะครับเทรสเทรสนะครับ นะครับถ้าเกิดมีตัว love mana หรือว่าเป็นเพิ่ม mana 50% นะหรือไม่ก็สุ่มได้ไอเนี่ยเผ่าอะไรวะไฮเอลนะผมบอกเลยว่าสายฟ้าเป็น meta M1 ที่เก่งมากๆและ skill ได้อีกนะครับ meta แน่ผมมั่นใจ ผมมองแว็บเดียวรู้เลยสายฟ้า meta แน่ครับ4แฉก ใครที่มีสายฟ้าและลีนะมึงเตรียมร้องไห้ได้เลยครับสายฟ้าเขา buff มาเก่งมาก ปกติเนี่ยไอ้ Thunder God เขาไม่ได้ M1 แรงขนาดนั้นนะเขาเพิ่ง buff มาจาก 30% เป็น 65 มั้งหรือ 35 เป็น 60จำไม่ได้แล้วเลขใกล้ๆนี้แหละเอามาอีกรอบหนึ่ง3
โอเค
2 1มาครับผม ไปน้อง รอบนี้ต้องไม่พลาด แล้วกูเปิดตั้งแต่เริ่มเกมเลยไงมา เฮ้ยมันตีไม่โดนวะ เฮ้ยทำไมกูตีไม่โดน เนี่ยทำไมตีไม่โดนน่ะมือกูถึงแล้วเนี่ยมึงโกงกูแล้วไอ้ชาย ป่ะมันเล่นพิวมากเลย เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ย ว่ายังไง อุ้ยแรงไอ้เหี้ยมือส่งมา skill เดียวนะ แต่มันพิวมากครับ เฮ้ย ยังไง อุ้ยชิปหายแล้วอู้ไปยืนในวงอู้ไปยืนในวง อุ้ยเจ็บ ไม่มี skill อีกกู รอก่อน โอ้ยเจ็บ แม่ง <laughs> ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ กูจะมาแล้ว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 
ยังขาดห้องนั้นอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมือมันใหญ่ขึ้น โอ้กูพีพีกากเองอ่ะจริง